ในยามที่เราหลับไหลจิตวิญญาณของเรากลับตื่นตัวทำงานอย่างลึกลับ และไร้ขอบเขตความฝันไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาในยามค่ำคืน แต่มันคือหน้าต่างที่เปิดสู่จิตใต้สำนึกพื้นที่ที่เก็บซ่อนความคิดความรู้สึก และบทเรียนที่เราอาจมองข้ามในชีวิตประจำวันขอทักทายครอบครัวจิตวิญญาณที่รักทุกท่านสำหรับเนื้อหาวันนี้ มีชื่อว่าบทเรียนจากความฝัน เส้นทางสู่การตื่นรู้ภายในเพื่อนๆที่รัก ความฝันคือเสียงสะท้อนของจิตใต้สำนึกในทุกๆวันเราเจอประสบการณ์มากมายรวมถึงการที่เราแบกความคิด ความเครียดและอารมณ์ที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย และในยามค่ำคืนจิตใจจะแปลงสิ่งเหล่านี้เป็นภาพเสียง หรือเรื่องราวที่ลึกลับบางครั้งมันสะท้อนความกลัวที่เราปฏิเสธ จะเผชิญหรือความปรารถนาที่เราเก็บซ่อนความฝันคือกระบวนการปลดปล่อยและเยียวยา ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบจิตใต้สำนึกเก็บกักอารมณ์ที่ยังไม่ได้ประมวลผลเอาไว้ความฝันกลายเป็นเวทีให้จิตปลดปล่อยสิ่งที่ถูกกดดันเช่นฝันถึงอดีตที่ยังติดค้างใจ หรือภาพสะท้อนความเสียใจที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาและความฝันยังทำหน้าที่ เตือนให้เราตระหนักถึงความต้องการหรือความขาดในชีวิตบางครั้งการฝันถึงการเดินทางอาจสะท้อนถึงความปรารถนาที่จะค้นพบตัวเอง หรือการฝันถึงความรักอาจบ่งบอกถึงความต้องการ ความสัมพันธ์ที่สมดุล มันเป็นการสร้างสรรค์จากจิตใจอันไร้ขีดจำกัดไม่ใช่ทุกความฝันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตจริงบางครั้งจิตสร้างภาพที่เหนือจินตนาการเช่นเมืองที่ไม่เคยเห็นผู้คนที่ไม่เคยพบหรือเหตุการณ์ที่ดูเหลือเชื่อ ความฝันเหล่านี้คือผลผลิตของจิตใจที่ปราศจากขีดจำกัดทางเหตุผลบางครั้งไม่ได้เป็นเพียงภาพลวงตา แต่เป็นบทเรียนหรือบททดสอบที่สะท้อนถึงจุดที่เราต้องเผชิญ และเรียนรู้บางครั้งมันแสดงความกลัว หรือความเจ็บปวดที่เราต้องเผชิญ เพื่อเติบโตทางจิตวิญญาณซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ในการทำความเข้าใจตนเองพวกมันสะท้อนความคิดอารมณ์และความรู้สึกที่ยังไม่ได้รับการจัดการ อีกทั้งยังเป็นพื้นที่แห่งการเยียวยาและการสร้างสรรค์ การเรียนรู้จากความฝันช่วยให้เราสามารถปรับสมดุลชีวิตภายนอก และภายในได้อย่างลึกซึ้ง ในห้วงการหลับไหลแม้ดูเหมือนว่าร่างกายพักผ่อน แต่จิตยังคงเคลื่อนไหว อย่างไม่มีที่สิ้นสุดความฝัน จึงเป็นทั้งปริศนาและเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจความจริงภายใน อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อนๆที่รัก ความฝันไม่ได้จำกัดอยู่ที่การสะท้อนความจริงในชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างสรรค์ใหม่ ที่แสดงถึงศักยภาพอันไร้ขอบเขต การสร้างภาพและเหตุการณ์ ในฝันแสดงให้เห็นว่าจิตสามารถหลุดพ้น จากข้อจำกัดของเหตุผลและความจริงสู่การสำรวจความเป็นไปได้ ที่ไร้ขีดจำกัดในมิติที่ลึกซึ้งกว่าความจริงในชีวิตประจำวันของโลกกายภาพ ในความหมายที่ลึกซึ้ง เป็นการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณกล่าวคือ เป็นช่องทางที่จิตวิญญาณสื่อสารกับเราหรือเป็นสภาวะที่เชื่อมโยงกับความเป็นจริงที่ลึกซึ้งกว่า ที่รักทั้งหลายธรรมชาติของการปรุงแต่งในความฝันเราจะเห็นว่ามันไม่มีความคงที่ ความฝันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบางครั้งเราอยู่สถานที่หนึ่งจู่ๆก็ไปอยู่อีกสถานที่หนึ่ง และบางครั้งไม่มีความสมเหตุสมผลนั่นสะท้อนถึงธรรมชาติของจิตที่ไม่หยุดนิ่งและคิดและปรุงแต่งอยู่เสมอบ่งบอกถึงการสะท้อนความคิดที่ยังไม่ได้ปล่อยวางหากจิตยังยึดติดกับเรื่องราวหรืออารมณ์ความฝันจะกลายเป็นกระจกสะท้อนสิ่งเหล่านั้นการสังเกตธรรมชาติของจิตตระหนักว่าความฝันเป็นผลผลิตจากการปรุงแต่งของจิต ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของจิตใจที่เต็มไปด้วยความคิดความรู้สึกและจินตนาการ เมื่อเรารับรู้ว่าความฝันไม่ใช่ความจริงเราสามารถฝึกที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ปรากฏในจิตใจไม่ว่า จะในยามหลับหรือตื่น และในชีวิตประจำวันด้วยการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ สังเกตความรู้สึกด้วยการวางใจให้เป็นกลาง ไม่ตัดสินไม่ว่าเราจะตกอยู่ในสถานการณ์รูปแบบใดตระหนักว่าเราเป็นผู้ดูผู้สังเกตการไม่ใช่ผู้เล่น และความฝันอาจชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่เรายังไม่ได้แก้ไข ในจิตใต้สำนึก เพื่อนๆที่รักมาถึงตรงนี้คิดว่าเพื่อนๆคงอยารู้ถึงการแยกแยะว่าความฝันเป็นช่องทางที่จิตวิญญาณสื่อสารกับเราหรือไม่ เรื่องนี้เธอจำเป็นต้อง อาศัยการสังเกตอย่างลึกซึ้ง ถึงลักษณะและความรู้สึกที่ความฝันนั้นส่งมอบมา ซึ่งสามารถพิจารณาได้ ให้เธอสังเกต ลักษณะของความฝันที่โดดเด่น และแตกต่างความฝันที่เป็นการสื่อสารจากจิตวิญญาณมักมีคุณภาพที่ลึกซึ้ง หรือมีความพิเศษกว่าความฝันทั่วไป ภาพที่มีความคมชัด สมจริงและให้ความรู้สึกเหมือนเป็น ประสบการณ์ที่มีความหมาย มากกว่าการผสมผสานสิ่งต่างๆแบบสุ่ม และบางครั้งอาจเป็นความฝันที่เกิดซ้ำหรือมีสัญลักษณ์ที่ชัดเจน ซึ่งเหมือนกำลังชี้นำหรือให้คำตอบบางอย่าง ให้เธอสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในความฝัน ความฝันที่มาจากจิตวิญญาณมักก่อให้เกิดความรู้สึกสงบสว่างไสว หรือมีแรงบันดาลใจแม้ในบางครั้งเนื้อหาในความฝันอาจดูท้าทาย หรือยากลำบากหากฝันนั้นทำให้รู้สึกถึงการตื่นรู้ หรือมีความเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นอาจเป็นสัญญาณ ของการสื่อสารจากจิตวิญญาณ ในความฝันจากจิตวิญญาณมักมีสัญลักษณ์ที่ชัดเจนเช่นแสงสว่างเทพเจ้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ หรือสภาพแวดล้อมที่ดูเหมือนอยู่เหนือโลกจริง และอาจมีผู้ส่งสารปรากฏในฝันบุคคลที่ให้คำแนะนำผู้ที่เสียชีวิตแล้ว หรือสิ่งที่สื่อถึงพลังงานอันสูงบ้างครั้งในชีวิตประจำวันหากเธอมีคำถามในใจเกี่ยวกับชีวิต หรือกำลังมองหาคำตอบจากจิตวิญญาณความฝันที่เกิดขึ้นอาจให้ข้อมูลหรือคำแนะนำที่เกี่ยวข้องโดยตรงและรู้สึกเหมือนเป็นคำตอบที่ส่งตรงมาจากแหล่งพลังงานที่สูงกว่า ให้เธอสังเกตผลกระทบหลังจากตื่นนอน เพราะความฝันที่มาจากจิตวิญญาณมักทิ้งความรู้สึกบางอย่างไว้หลังตื่น ความสงบความกระจ่างหรือแรงบันดาลใจ ที่มีผลต่อการตัดสินใจ หรือเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิต ในแบบที่ลึกซึ้งและเป็นบวกเพื่อนๆที่รักการแยกแยะ ความฝันประเภทต้องอาศัยการฝึกสมาธิ รวมถึงการจดบันทึกความฝัน และการเปิดใจรับรู้ความละเอียดอ่อนของจิตใจ หากฝันนั้นนำไปสู่ความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเกี่ยวกับจิตวิญญาณ และจักรวาลนั่นเป็นสัญญาณของการ สื่อสารจากจิตวิญญาณที่สูงกว่า การจะรู้ว่าความฝันเป็นการสื่อสารจากจิตวิญญาณเมื่อความฝันนั้นต้องมีคุณภาพที่แตกต่างจากความฝันทั่วไป โดยเฉพาะความรู้สึกถึง ความลึกซึ้งความหมายที่ชัดเจน และผลกระทบที่ส่งต่อมาถึงชีวิตจริงการสังเกต และจดจำความฝันรวมถึงการฝึกจิตใจให้เปิดรับพลังงานเหล่านี้ จะช่วยให้สามารถเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นอย่ามองข้ามความฝันมันอาจเป็นกุญแจที่พาเธอไปสู่การตื่นรู้และความเข้าใจในตัวเอง ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นความฝันคือเส้นทางสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณ